สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะพี่น้อง มานอนหนองหาน มาหาแม่มานอนบ้านอ่าน้องแอดมิน แอดมินปุ้ย ฝากแอดมินปุ้ยนะพี่น้องเด้อ เออหาเราไปถ่ายหน้าเวทีจั่งซี้ ก็เห็นก็ทักทายได้เด้อพี่น้อง อันจำได้ก็เห็นก็ทักทายกันได้ มื้อนี้มีกับข้าวไปฝากบ่ กับข้าวไปฝากแม่แหม่ม เพิ่นอยากแกงผักขี้เหล็กมันบ่มี มื้อมื้อมื้อเช้านี่ไปบ่ทันมันมีอยู่ไปบ่ทัน ไปเห็นบักหอยก็ เกลียกินออกลอกอยู่จนแก่นเขารอแล้วคือสิหลายมื้อแล้วก็เลยบ่เอา ก็เลยบ่ บ่ซื้อบ่เอา เทิงคิดพ้อหั้นยามเราไปปล่อยหั้นนะ อยากแกงผักขี้เหล็กก็บ่ได้กินดอกมื้อนี้อดเอา
ก็เลยได้กิน
ได้กินอ่อมเนื้อ
ออมซีน
อ่อมอ่อมเนื้ออ่อมเนื้อเปื่อย มื้อนี้ น้องฮักแพงก็มีโจทย์ใหม่อีกแล้วสองกลอนถ้าเบิ่งเอาว่าสิเป็นกลอนใด
ว่าโทรมาแบบด่วนๆเลย
ด่วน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 ให้แม่ติ๋มติวให้เทรนให้ ลมพันพัดตอง ลัดตามคลองผู้รานผู้ดี ดังมา วี วี น้องรอพี่ ที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนปู่นาคดำดนช่วย ให้อายอวย หวนคืน อิหยังก่อน
อยาก <laughs> บ่ได้เนื้อ
บ่เคยว่าจักเทื่อ
แล้วอันอีกอันนึงยังกว่า
มักฮักอ้ายหลายตายก็สร้าง
เพลงใครเนี่ย
เพลงของน้องเอมภัสราใช่
อ๋อเอ็ม ว่าเด้อ จำเนื้อได้ปะ
ฮักอ้ายหลายบังสิมา ตายหน้า
เออโจทย์ยากอีกแล้ว
จังหนีพ่อแม่มา อ้อพ่อพามาลืมพี่
แต่ว่าเสียงนางสีได้อยู่เพลงเนี่ย
ได้กันเมื่อ ผัดว่าน้องบ่ดี พี่สิตีและขาแทงน้องบ่ว่าหยัง สร้างบ่คิดบางครั้ง โอปอบอกว่าเอาโศกๆคือเจ้าโศกแล้ว
เอาสุก
เอ้ย ลูกข่อยสิโศกได้บ่สิบ่ได้เอาเสียมน้อยไปโศกซอยติเนาะค่ะนี่
ๆแม่ ถ้าเกิดว่าเพราะว่าเขาบอกว่าโทรบอกวันหาโมงแรกเนี่ย ถ้ามาตอนเย็นปุ๊บแล้วฮักแพง ร้องได้ ก็สิสุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ได้คิดยากดอกเด็กน้อยมันหัวจำดี
เอ๊ะว่าอันห้อยกอดผู้ยอดรวยนี่ยังพ่อว่าได้ยินอยู่เด้ซุมือซุมืออยู่
แม่นห้อยกอดผู้ยอดรวยกะ
แต่อันอีกเพลงหนึ่งนะมันบ่ค่อยได้ยินมันสิได้บ่
เพลงนี้เพลงนี้โจทย์ยากอยู่ แต่ว่าคีย์ต่ำอยู่นางน่าจะร้องได้ แต่ว่าการเรียนเสียงนี่ก็ต้องต้องต้องดูก่อน หนีจากพ่อแม่มาหวังตายดาบหน้าพึ่งพาพี่ชาย
เพลงนี้แต่ข่อยเป็นเด็กน้อย
อายแสนอาย ก็ทนได้ด้วยรักผูกพัน คำที่ออดอ้อนออซอสัญญามันเหมาะว่าจะตายร่วมกัน บ่ยากบ่ยาก
เพลงเพลงนี้ตั้งแต่เป็นเด็กๆเลย
อ้าวเคยเป็นเด็กน้อยอยู่บ่
อ่า
บ้านลวงเฒ่าโลดคือข่อย
เอ้ยแหมหาว่า
โอ๊ย
เพิ่นก็สิฮัดเพิ่นก็สิฮัดอะไรเนาะปานนี้
เป็นหวัด อืม
แต่ว่าปุ๊บเราก็สิเปิดเพลงฟังเราก็สิเปิดฟังได้ทำนองปุ๊บทำนองบัดนี้เราก็สิมาท่องเนื้อ ได้เนื้อปุ๊บก็สิฝึกอยู่ประมาณ สองมื้อ
ลำเพิ่นเจริญใจกะ
สองมื้อนี่ได้เนื้อกับปากเลย
ลำเพิ่นเจริญใจกะ
อันนั้นก็แฮงว่ายาก
ยกภูเขาออกจากเอิกได้แล้ว ได้แล้ว
แล้วเพิ่นจะได้ใจแฮงว่ายาก ไม่เห็นได้ มีจากพ่อแม่มา
ลำเพลินเจริญใจฟ้อนกับ มานะน้อยโอ้ยลองซองลองซองข่อยอ่อนซ้อนไหลไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งแล้วคนคิงลุกอะพี่น้องอ่อนซ้อนแฮง
คันคนบ่หลายขึ้นเนี่ยมัน
คัด คัดได้ท้อกันเป๊ะเลย
ง่ายอยู่
ครู่ก็ได้ทีมครู่ก็ได้ต้องขอบคุณครูไก่ด้วยนะคะขอบคุณครูปอขอบคุณทีมครู ขอบคุณบอสโจสอนุชนำขอบคุณคุณยาสุภาพ นี่แหละเพิ่นว่าถ้ามีโอกาสก็ ถ้าได้โอกาสก็รีบไขว่คว้าไว้เนาะศึกษาหาความรู้ พัฒนาการแบบบ่ต้องหยุดยั้งเลย อันนี้ว่าแต่ว่าหยังโอ้มันเพิ่นมันตัวเพิ่นอยากเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากหนูหนูต้องการแบบนี้ล่ะเพิ่นว่าอยาก อยากท้าทายกับอยากอยากท้าทายกับเจ้าของ แข่งกับตัวเอง ท้าทายกับการทำงานนะเพิ่นว่าเพิ่นมักมักเต้นมักร้องหลายๆเพิ่นว่า
เฮ้ยมีตลาดนัดด้วย
บ่
บ้านผักตบ
อันนี้บ่บ้านฝนตก
เออเออนี่ว่าบ้านผักตบ
โอ้ยบ่ได้กับข้าวไปฝากเอื้อยแล้วบ่
ข้าวลาวๆ
กับข้าวเราเราก็ต้องเป็นป่นเป็นอะไรต้องมีอยู่ข้างทางไหม ยำยำซอยกัน แล้วบ่กินเนื้อ หมู่บ้านได้แกงผักหวานไปฝาก เอามาฝากแม่แหม่มจุหนึ่ง พี่สะใภ้เพิ่นแกงมาเพิ่นไปเก็บอยู่ภูเลยเด้พี่น้องมันเป็นดอกไหม
สมหมูเฮาหมดไปค่ะ
ฮะ
สมหมูเฮาหมดไป
หมดแล้ว
ว่า
ก็ให้พี่ป้อม ให้พี่ป้อมมาบ้านสามหัวมันบ่
ว่าว่าสิบอกว่าเออกระสันสมหมูให้เรา เดี๋ยวพอข้างทางกันจังเลย
ซุ่ม บ่ยากเป็นนักสืบได้ไม่ติมกันเลย ไปนอนจังไหนบ่ฝนตกปานนี้แหมพี่น้อง
ฝนตกเมื่อเช้า
ฝนตกเมื่อเช้า
ตกแห้งความเลย แต่ว่าหันตกบ่โดน
เมื่อวานนี้ก็โอ้ยพี่น้อง บ้านอิหยังก็บ้านอุ้มอุ้มจัน
จาน
บ้านอุ้มจัน
คนหลายแห้ง
คนหลายหลาย เตยล่ากันหลายคือกัน ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ พ่อแหลม เล่นเป็น ตากับยายกับแม่ติ๋ม
หัวเป็นสักๆ
เล่นเป็นผัวแม่ติ๋มโอ้ยข่อยก็หัวซักตาย
หัวจนลืมบทเลย จนจำบทบ่ได้
โอ้ยแต่ละมือข่อยนี่จักโจทย์ เดี๋ยวก็โจทย์พ่ออาทิตย์ แล้วก็มานั่งสอบบทแม่ติ๋มเด้พ่อต้องไปเฮ็ดจังไดพ่อต้องเรียนมาฮอดหม้องใด มันว่า
เออที่แรกว่ามันฝัน
โอ้ย
ได้ยินเสียงอ้ำอ้ำอ้ำว่าเป็นปลาแหลมแหลมมาถามบทว่า
เราก็หัวเราหัวไก่ข่อยเนาะน้ำลายเต็มหน้าข่อยอยู่ <laughs> พ่น
โอ้ย
พ่นอันพ่นพิษใส่ข่อย
แต่อย่างว่าแต่เบิ่งก็ยังว่า
มาอยู่ไกลแล้วว่ามันคือแม่ยายโนคักแท้ แล้วว่า เป็นหยังพ่อย่านติเนาะ อันย่านบ่ให้เบิกเงินเด้ก็เลยว่าจังซี่เอาก็หัวเราะ โอ้ยพ่อแหลม ผู้ใดก็หัวเราะเรา โอ้แล้วได้เตยสองเพียงบุญเด้อเตยล่าพร้อมติ
ว่า
อืมแล้วได้เตยล่าเด้พี่น้อง
เพลงที่เราร้องในเพลงเราบ่เพลงไผ
บ่ละสายเปียสายใจของ คุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณตัว สายเปียสายใจ เอาคลิปนี้กำลังเดินทางเนาะไปที่ อ่า
บ้านประโคน
บ้านประโค
วัดทุ่งสว่างประโค
วัดทุ่งสว่าง บ้านประโคตำบลประโคเด้เนาะ
จ้ะ
เออกุมภาวาปี
เออกุมภาวาปี
จังหวัดอุดรธานี พ้อกันหลังหานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกะสิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเอาคลิปนี้ห้องทองก่อน สำหรับการเดินทางก็ให้แม่ติ๋มเดินทางปลอดภัยเนาะเรื่องผู้ขับนำพร้อม ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ